Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนวัดเนินสัก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 109 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน โดยมีดร.กาญจนาแสงสารพันธ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการประเมินงานโรงเรียนคุณธรรมตามหลักการประเมิน โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว มีทั้งหมด 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดเนินสัก ตั้งอยู่หมู่ 7 ตำบลนาเลิก อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดเนินสักมีบรรยากาศที่ร่มรื่น มีต้นไม้ให้ร่มเงา สะอาด สวยงาม น่าอยู่ และปลอดภัย โดยที่โรงเรียนตระหนักเห็นถึงความสำคัญของบรรยากาศของโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญ เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมปฏิสัมพันธ์อันดีของครูและนักเรียน การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม และการพัฒนาด้านต่างๆ ของนักเรียนเป็นอย่างดี โรงเรียนวัดเนินสักมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ อาคารต่างๆ ห้องน้ำ ห้องส้วม และสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา มีห้องเรียน ห้องประชุม ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร ที่สะอาดเพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ ใช้แหล่งเรียนรู้ในการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม อาศัยสภาพแวดล้อมบริเวณอาคารสถานที่และบุคคลในชุมชน พัฒนาจิตใจของบุคลากร และนักเรียนในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการจัดแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบดูแล รวมถึงความรับผิดชอบ ความเสียสละ ความมีระเบียบวินัย ร่วมมือต่อกัน โรงเรียนวัดเนินสักได้มีการประชุมวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ มีโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่จัดทำแบบสรุปโครงการ มีภาพถ่าย มีผู้รับผิดชอบโครงการ เพื่อปลูกฝังค่านิยมด้านคุณธรรม ได้แก่โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการเรียนรู้กับครูแด โครงการบันทึกความดีเด็กดีศรีเนินสัก กิจกรรมสวดมนต์วันศุกร์ กิจกรรมทำความสะอาดเขตพื้นที่ และกิจกรรมวันสำคัญของชาติศาสนา โรงเรียนวัดเนินสักมีการสำรวจปัญหา สาเหตุ พฤติกรรม และระดมความคิดในการกำหนดแนวทางแก้ปัญหา มีการประชุมวางแผนร่วมกันได้แก่ ผู้บริหาร ครู และกลุ่มนักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนมีการจัดการบูรณาการในเนื้อหาการเรียนการสอน มีการจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไร และทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนที่ทำเขตพื้นที่รับผิดชอบความสะอาด มีการมอบเกียรติบัตรและกล่าวคำชมเชยนักเรียนที่ทำความดี มีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ ฝึกสมาธิประจำวัน มีกิจกรรมส่งเสริมการออมของนักเรียน ในกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวารสาร ช่องทางเพจเฟซบุ๊กโรงเรียนวัดเนินสัก จากกิจกรรมและโครงการที่จัดขึ้นในโรงเรียน คุณครูจัดทำแผนการเรียนรู้ที่บูรณาการเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม และโครงงานคุณธรรมในห้องเรียน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดเนินสักมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ที่ดีขึ้น โรงเรียนได้รับการประเมินและยกย่องเชิดชูเกียรติ ผ่านการประเมินและรับรองคุณภาพและยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 1 ดาว ด้านที่ 2 ผู้บริหาร ดร.กาญจนาแสงสารพันธ์ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อน บริหารงาน กำกับติดตาม ผลงานด้านการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีกระบวนการนิเทศติดตาม และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวทางปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดเนินสักทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงกับเนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน การทำงานกลุ่ม การศึกษาค้นคว้าตามความสนใจ และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ด้านที่ 4 นักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดเนินสักมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นความมีวินัย ความรับผิดชอบ และจิตอาสา โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น ได้แก่ การเข้าเรียนและการส่งงานตรงตามเวลาที่ครูกำหนด การแต่งกายถูกระเบียบ ถอดรองเท้าเป็นที่ การเข้าแถวทำกิจกรรมอย่างเป็นระเบียบ ปิดไฟ ปิดพัดลมทุกครั้งเมื่อออกจากห้องเรียนและไม่ใช้งาน ทำความสะอาดห้องเรียนและเขตพื้นที่ที่ได้รับผิดชอบ ร่วมกิจกรรมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดเนินสัก มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชนให้เป็นบุคคลที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ